สวัสดีครับผมครูเดียวครับจากโรงเรียนฟากท่าวิทยาครับครับจากบรรยากาศนะครับในการบรรยายในเรื่องของคณะที่ใช่อาชีพที่ชอบนะครับก็มีความรู้สึกว่า รู้สึกได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับเพราะว่าในในปัจจุบันนี้ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการทำงานเนี่ยเด็กๆได้ รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่จะไปเพิ่มเติมในการดำเนินชีวิตของตัวเองครับแล้วก็ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของเด็กๆด้วยที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของอาชีพใหม่ๆครับผม ครับในความแตกต่างครับระหว่างที่เรามีไอดอลนะครับที่มาให้ความรู้กับคุณครูที่ไปถ่ายทอดความรู้เนี่ยมีความแตกต่างกันมากเลยครับเนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยเป็นอาชีพเดียวที่เป็นอาชีพคุณครูซึ่งไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของอาชีพนั้นๆครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอดอลของเขาในแต่ละอาชีพมาให้ความรู้เนี่ยเด็กๆจะได้รับบรรยากาศที่แปลกใหม่ได้รับความรู้ที่เป็นการถ่ายทอดโดยตรงจากอาชีพนั้นๆครับก็เลยว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เด็กจะไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ ในข้อคิดในการเปิดประสบการณ์ใหม่ในครั้งนี้ครับในการที่การบรรยายของทีมงานของพี่ๆที่เป็นไอดอลในแต่ละอาชีพนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็มีความน่าภาคภูมิใจจริงๆว่าเด็กในอนาคตหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ในตอนนี้สามารถเลือกประกอบอาชีพได้โดยตัวเองแล้วก็สามารถมีการตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับเปิดโอกาสให้ตัวเองในเลือกในการเลือกประกอบอาชีพใหม่ๆนะครับเพื่อ การสร้าง อนาคตของตัวเองให้ดีขึ้นครับ ผมว่า มามาในกิจกรรมครั้งนี้ผมว่าเด็กๆได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแน่นอนแต่อาจจะมีบางอย่างที่เด็กๆเนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการค้นหาทางช่องทางอื่นหรือมีการติดต่อประสานงานกับทีมงานไอดอลที่มาวันนี้ด้วยรวมถึงอาจจะต้องไปศึกษาในเรื่องของข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมจากสื่อโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆที่สามารถเด็กๆจะเข้าไปประกอบอาชีพนั้นๆได้ครับครับในสุดท้ายนี้ครับผมขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็คุณครูขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆครับที่จะสร้างโอกาสสร้างอาชีพให้ตัวเองในอนาคตเพื่อสิ่งที่ดีในอนาคตแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองให้ดีขึ้นครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ